สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้เขตป่าอนุรักษ์ผาแดง ชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว คือภูเขาลูกนี้นะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีแมกไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่าอีกมากมาย ลักษณะของพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ราบเรียบลาดเอียงนิดหน่อยนะครับ เหมาะที่จะทำการเกษตรได้ดีเลยนะครับ ดินดี บรรยากาศดี อากาศดีด้วยนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารที่เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ 30 ไร่นะครับ อยู่ที่ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 120,000 บาทนะครับ มีทั้งหมด 3 โฉนด มีโฉนด 6 ไร่ 8 ไร่ และ 15 ไร่ จะแบ่งซื้อเป็นโฉนดก็ได้นะครับ ตามโฉนด การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเลยนะครับ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 119 เมตร แยกจากถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 2275 เข้ามาประมาณ 2 กิโลนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านช้างตะลูด ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะครับ ประมาณ 2.8 กิโล ส่วนไฟฟ้าก็ประมาณกิโลกว่านะครับ เหมาะที่จะทำการเกษตรปลูกพืชนะครับ หรือถ้าใครที่ต้องการอยากจะอยู่เงียบๆความสงบ ก็แนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ เงียบสงบวิวเขาสวยๆเลยนะครับ บรรยากาศเป็นส่วนตัว จากแปลงที่ดินของเราเดินทางไปที่อำเภอหล่มสักก็ประมาณ 32 กิโล เพชรบูรณ์ 42 กิโล ส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เขาค้อ 54 กิโล ภูทับเบิก 62 กิโลนะครับ และส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต กรุงเทพมหานคร 359 กิโลนะครับ มีภูเขาล้อมรอบเป็นวงกลมเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับ ถ้าหากเรามองจากภาพมุมสูงเราก็จะเห็นภูเขาเป็นวงกลมนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาที่ดินนะครับ ก็จะเป็นแนวป่าอ้อยที่เรามองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวากว้างอยู่ที่ประมาณ 289 เมตรนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งทางด้านนี้ที่มีต้นไม้ต้นมะขาม แปลงที่ดินของเราก็จะเลยต้นมะขามไปนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 119 เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ก็คือฝั่งทางด้านนี้ ป่าอ้อยก็เป็นของเรานะครับ ด้านข้างฝั่งทางซ้าย ความยาวอยู่ที่ประมาณ 280 เมตรนะครับ แนวเขตแดน ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวป่าอ้อยเลยนะครับ ชัดเจน มองไปก็จะเห็นแนวเขตแดนที่ชัดเจนนะครับ ยืนตรงนี้ก็มองเห็น ก็จะเป็นแนวพุ่มไม้ต้นไม้ยาวไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลัง ความยาวนะครับ กว้างอยู่ที่ 200 เมตร คือฝั่งทางด้านนี้ มีสระน้ำอยู่ 1สระนะครับ ขนาดประมาณ 2 งาน ลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ อยู่ในแปลง 15 ไร่ คือ ที่มีพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ มีสระน้ำ1สระ แล้วก็อีก 2 แปลง แปลง 6 ไร่กับ 8 ไร่ไม่มีสระน้ำนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมดูพื้นที่จริงก็ติดต่อสอบถาม นัดชมได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หมายเลขนี้แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ